ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
ได้
ปฏิบัติอย่างไรให้ละความกลัวผีมีจริงหรือไม่
อ๋อ นะ พระเจ้าไม่เรียกว่าผีนะ พระเจ้าเรียกสัตว์นรกคือชี้ไปเลยว่าสัตว์นรกประเภทไหนยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเป็นอะไรเนี่ยพระเจ้าเรียกไปเลย ไม่มีคำว่าผีนะผีเป็นคำกลางๆที่ไม่รู้อะไรแต่ถ้าพระเจ้าเรียกนี่เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกนะ เพราะนั้น ถึงมันจะมีมันก็ไม่ได้ทำอะไรเราได้ โยมต้องรู้หลักการก่อนว่ามันทำอะไรเราไม่ได้นะเราไปนั่งปรุงแต่งเองนะดังนั้นถ้าโยมรู้หลักการของภพภูมิของชาติการเกิดของสัตว์จิตมโนวิญญาณการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ การกลัวผีจะเลิกจะจบไปเลยแบบไร้สาระไปเลย นะ แล้วโยมถ้ารู้ว่าอายตนะของเราเนี่ยกระทบแล้วเกิดอะไรธรรมชาตินี้มันปรุงแต่งยังไง มันจะวางความกลัวทั้งหมดไปได้เอง ดังนั้นโสดาบันสกทาคามีอนาคามียิ่งปล่อยวางมากความกลัวยิ่งหมดหมดหมดความสะดุ้งกลัวต่อความตายจะเริ่มไม่มี พระเจ้าจึงบอกว่าสัตว์ที่สะดุ้งกลัวต่อความตายเพราะอะไรเพราะมีอุปทานในขันธ์ห้ากลัวการแปรปรวนของรูปนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าโยมฝึกถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นในรูปในจิตในนามรูปทั้งหลายความกลัวจะหมดไปเอง ดังนั้นเรามาแก้ที่ต้นเหตุคือเหตุของความกลัวมันมีเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจผิดมีมิจฉาทิฏฐิ เราสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นความกลัวก็จะหมดไปความหวั่นไหวก็จะไม่มีนะธรรมอันเป็นเครื่องสะดุ้ง ความหวั่นไหวมีเพราะอุปทานในขันธ์ห้าถ้าเรายิ่งถอนอุปทานในขันธ์ห้ามากขึ้นเท่าไหร่ความกลัวก็หมดไปเอง นะ นั้นภพภูมิต่างๆมันมีก็เรื่องของมันไปเราก็เคยเกิดมาหมดแล้ว เราก็เคยเป็นผีเป็นสางเป็นยักษ์หน้าคนธรรพ์อสูร พระเจ้าบอกทุกภพเราเกิดมาหมดแล้วเทวดายมก็เคยเป็นสัตว์นรกยมก็เคยเป็นเปรตยมก็เคยเป็น มีภพเดียวที่เราไม่เคยไปเกิดคือสุทธาวาส5 ชั้น พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยใครเกิดในที่นั้นต้องปรินิพพานที่นั้น ดังนั้นภพอื่นโยมเป็นมาหมดแล้ว และไม่ใช่รอบเดียวหลายแสนหลายล้านรอบนะ เพราะนั้นคติที่ไม่ดีอย่าไปเกิดอีกเลยไม่มีประโยชน์นะ